นี่จ้ะเพื่อนๆ แกงนะ แกงผักบุ้ง ใส่หัวปลาจีนนะ หัวปลาจีนตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำหมดแล้ว เพราะเขาถูกน้ำกะทิถูกไฟเขาจะนิ่มนะ เป็นน้ำหมดแล้วนี่จ้ะ ก็ดีเข้าเครื่องดีนะ ไม่ยากจ้ะ รสชาติก็เปรี้ยว เค็ม หวานนิดหน่อย กลมกล่อมจ้ะ ผงนัว ก็แซ่บๆดีจ้ะ ไม่มีอะไรนะ ดูนะ แกงก็แกงกับไม้ฟืนนะ ไม่ยากเลยจ้ะ ถ้าเราจะทำ ผักบุ้งเราก็ปลูกเอาเองในสวน ที่มีแปลกประหลาดก็หมู เท่านั้นเองนะจ๊ะ รู้สึกว่าเขาจะสุกแล้วแหละ สมใจว่า ที่เราใส่หัวปลาเพราะเราไม่มีเนื้อนะ เนื้อเอาทำต้มจืดต้มยำอะไรไปหมดแล้วยังแต่หัว ง่ายๆ นี่นะ ตักใส่ถ้วยแล้วจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก นอกจากขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาให้กำลังใจสมใจ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ ที่มาให้กำลังใจสมใจ สวัสดีจ้ะ